ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเราตลอดไป เมื่อเราร่วมใจกันภาวนาในนามของพระเยซู พระองค์สัญญาจะอยู่กับเราและฟังคำภาวนา ขอพระพรขององค์พระเยซู ความรักขององค์พระบิดา ความสัมพันธ์กับองค์พระจิต จงสถิตกับเราตลอดไป
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณพวกเราในเช้าวันนี้ก็เพื่อจุดประสงค์ของผู้ที่ขอมิสซารวมทั้ง การขอพระพร จากพระเยซูเจ้าสำหรับชีวิตของเราหน้าที่การงานต่างๆของเราด้วย และเพื่อว่าเราจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควรก็ขอให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป พระองค์ทรงรับใช้พระบิดามาประทานอภัยแก่ผู้สำนึกผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่ออธิษฐานแทนข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงสร้างและทรงปกครองทุกสิ่งขอทรงพระกรุณาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้สึกซาบซึ้งในพระอานุภาพ จะได้สมัครรับใช้พระองค์สิ้นสุดจิตใจตลอดไปด้วยเถิดทั้งนี้ขอเพ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอเตือนท่านให้คำนึงถึงข่าวดีที่ข้าพเจ้าประกาศกับท่าน ท่านได้รับไว้แล้ว และยังคงเชื่อมั่นในข่าวดีนี้ ท่านกำลัง ท่านกำลังรับความรอดพ้น อาศัยข่าวดีนี้ถ้าท่านยึดมั่นตามที่ข้าพเจ้าประกาศ ถ้าแต่ถ้าท่านไม่ยึดมั่น ความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์ ข้าพเจ้ามอบธรรมประเพณีสำคัญที่สุดให้กับท่าน เป็นธรรมประเพณีที่ข้าพเจ้าได้รับมาอีกทอดหนึ่ง คือพระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์เพราะบาปของเราตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้ พระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่สามตามความในพระคัมภีร์ และทรงแสดงพระองค์แก่เคฟาส แล้วจึงทรงแสดงพระองค์แก่อัครสาวกสิบสองคน หลังจากนั้นทรงแสดงองค์แก่พี่น้องมากกว่าห้าร้อยคนในคราวเดียวกัน คนส่วนมากในจำนวนนี้ยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าบางคนล่วงลับไปแล้ว ต่อมาพระองค์ทรงแสดงพระองค์แก่ยากอบ แล้วจึงทรงแสดงพระองค์แก่อัครสาวกทุกคน ในที่สุดทรงแสดงพระองค์กับข้าพเจ้า ผู้เสมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนดด้วย ข้าพเจ้าเป็นผู้น้อยที่สุดในบรรดาอัครสาวก และไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นอัครสาวก เพราะข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนพระศาสนจักรของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ ด้วยเดชะพระหรรษทานของพระเจ้า และพระหรรษทานของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้ามิได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้าทำงานหนักกว่าคนอื่น แต่มิใช่ข้าพเจ้า เป็นเพราะพระหรรษทานของพระเจ้า ซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าที่ทำงาน เพราะฉะนั้น ท่านทั้งข้าพเจ้าและเขาเหล่านั้น เทศสอนเช่นไร ท่านทั้งหลายก็จงเชื่อเช่นนั้น พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
จงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พงศ์พันธุ์ของอิสราเอลกล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ เชิญรับ
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
พระหัตถ์ขวาขององค์พระผู้เป็นเจ้าชูขึ้น พระหัตถ์ขวาขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีชัยชนะ ข้าพเจ้าจะไม่ตาย ข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่ และจะประกาศพระราชกิจยิ่งใหญ่ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชิญรับ
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ขอเทิดทูนพระองค์ เชิญรับ
จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์พระทัยดี
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเยซูเจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาพบเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นชาวฟาริสีคนหนึ่งทูลเชิญพระเยซูเจ้าไปเสวยพระกยาหารกับเขา พระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านของชาวฟาริสีนั้นและประทับที่โต๊ะ ในเมืองนั้นมีหญิงคนหนึ่งเป็นคนบาป เมื่อนางรู้ว่าพระเยซูเจ้ากำลังประทับร่วมโต๊ะอยู่ในบ้านของชาวฟาริสีผู้นั้น จึงถือขวดหินขาวบรรจุน้ำมันหอมเข้ามาด้วย นางมาอยู่ด้านหลังของพระองค์ใกล้ๆพระบาทร้องไห้จนน้ำตาหยดลงเปียกพระบาท นางใช้ผมเช็ดพระบาทจูบพระบาทและใช้น้ำมันหอมชโลมพระบาทนั้น ชาวฟาริสีที่ทูลเชิญพระองค์มาเห็นดังนี้ก็คิดในใจว่าถ้าท่านผู้นี้เป็นประกาศก เขาคงจะรู้ว่าหญิงที่กำลังแตะต้องเขาอยู่นี้เป็นใคร และเป็นคนประเภทไหน นางเป็นคนบาป พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าซีโมนเรามีเรื่องจะพูดกับท่าน <coughs> เขาตอบว่าเชิญพูดมาเถิดพระอาจารย์ พระองค์จึงตรัสว่าเจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้อยู่สองคนคนหนึ่งเป็นหนี้อยู่ห้าร้อยเหรียญอีกคนหนึ่งเป็นหนี้อยู่ห้าสิบเหรียญ ทั้งสองคนไม่มีอะไรจะใช้หนี้เจ้าหนี้จึงยกหนี้ให้ทั้งหมด ในสองคนนี้คนไหนจะรักเจ้าหนี้มากกว่ากัน ซีโมนตอบว่าข้าพเจ้าคิดว่าเป็นคนที่ได้รับการยกหนี้ให้มากกว่า พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าท่านตัดสินถูกต้องแล้ว พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาหาหญิงผู้นั้นตรัสกับซีโมนว่าท่านเห็นหญิงผู้นี้ใช่ไหม เราเข้ามาในบ้านของท่านท่านไม่ได้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เรา แต่นางได้หลั่งน้ำตารดเท้าของเราแล้วใช้ผมเช็ดให้ ท่านไม่ได้จูบคำนับเราแต่นางจูบเท้าของเราตลอดเวลาตั้งแต่เราเข้ามา ท่านไม่ได้ใช้น้ำมันเจิมศีรษะให้เราแต่นางใช้น้ำมันหอมชโลมเท้าของเรา เพราะเหตุนี้เราบอกท่านว่าบาปมากมายของนางได้รับการอภัยแล้วเพราะนางมีความรักมาก ผู้ที่ได้รับการอภัยน้อยก็ย่อมมีความรักน้อยแล้วพระองค์ตรัสกับนางว่า บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว บรรดาผู้ร่วมโต๊ะจึงเริ่มพูดกันว่าคนนี้เป็นใครจึงทำได้แม้แต่การอภัยบาป พระองค์ตรัสกับหญิงผู้นั้นว่าความเชื่อของเจ้าช่วยให้เจ้ารอดพ้นแล้ว จงไปเป็นสุขเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
จากพระวรสารซึ่งเราเพิ่งได้ยินจบลงไปแล้วนั้นเราจะเห็นท่าทีหรือทัศนคติของ คนสองคน ซึ่งแตกต่างกันนั่นก็คือ ของซีโมนชาวฟาริสี ซึ่ง ไม่เอาไม่สนใจคนบาปแล้วก็ของพระเยซูเจ้าซึ่งให้ความสนใจ แล้วก็เอาคนบาปส่วนนี้เราก็สามารถเห็นได้ใน ชีวิตของพระองค์หรือแม้กระทั่งใน คำเทศสอน เรื่องอุปมาอะไรต่างๆหลายๆอย่างเราก็เลยเห็นว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงให้ความสนใจกับคนบาป กับคนที่ ด้อยค่าในทางสังคมหรือกับคนที่น่าสงสารคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ส่วนชาวฟาริสีนั้นก็คิดว่าตัวเองเป็น คนของพระ เพราะฉะนั้นจึงไม่สนใจคนอื่น จึง ก็คิดว่าคนอื่นนั้นไม่ใช่พวกเดียวกับตน แต่ว่าอย่างไรก็ตามให้เราดูตัวอย่างของคนทั้งสองแล้วคิดว่าเราควรจะต้อง เอาตัวอย่างของใครแน่นอนของพระเยซูเจ้าเพื่อที่จะรับใช้พระองค์แล้วก็เพื่อที่จะรับใช้เพื่อนมนุษย์และนั่นแหละที่จะ นำความสุขมาให้กับเรา แล้วก็ได้มีคำพูด ที่กล่าวว่า ให้เรา เกลียดบาปแต่ว่าไม่ใช่เกลียดคนบาป ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและทำน้ำแรงของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นอาหารบาดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและทำให้น้ำแรงของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าพระทรง พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาฟังคำอธิษฐานภาวนาของข้าพเจ้าทั้งหลายและทรงรับสักการะบูชาจากผู้รับใช้ของพระองค์ โปรดให้สักการะบูชาที่แต่ละคนทูลถวายเพื่อเทิดพระเกียรติพระนามพระองค์เป็นประโยชน์บันดาลให้ทุกคนได้รอดพ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่ พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพประการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์ไม่ได้ทรงมีความจำเป็นที่จะต้องรับคำสรรเสริญใดๆ กระนั้นก็ดียังทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณ คำสดุดีไม่ได้เพิ่มพูนพระเกียรติแต่นำพระสถานมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกร และบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน
โลแผ่ไปทั่วฟ้าดิน
สาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
พระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณ บิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระ ศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปเพราะกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้ เข้าชมพระบารมีด้วยเถิดในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้ากับนักบุญยาแซฟพระสดาของพระนาง กับบรรดาครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าทรงสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมา
ถึง
พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดพระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดจงรับพระกายและพระโลหิตของพระบาทสลงโทษแต่เพราะพระองค์ทรงพระเมตตาโปรดการคุ้มครองประสาข้าพเจ้าทั้งกายและใจด้วยเถิด นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระกายและพระโลหิตของพระเจ้าจงคุ้มครองและนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดรอาเมน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอให้พลังของศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ครอบครองจิตใจและร่างกายของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะไม่ดำเนินชีวิตตามความรู้สึกของตนแต่ปฏิบัติตามการดลใจของพระจิตเจ้าตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีพิธีมิสาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า สุขที่ไหนจะมาเปรียบปาน สุขวิญญาณลูกแสนชื่นใจ สุขครั้งนี้คือทำตามน้ำพระทัย สุขอยู่ใน พระธรรมประจำชีวิต สุขวันนี้ในพระวาจา สุขชีวาอยู่ทุกนาที พระกายา ประทับในดวงฤดี ด้วยลูกนี้ ยินดีถวายพระพร